รงครั้งที่ 38 ประจำวันเสาร์ที่ 18 มกราคม 2557 ค่ะ เต็มอิ่มไหมคะสำหรับการแสดงในช่วงแรก โอ้ เห็นไหมคะท่านผู้ชมตอบกลับมาด้วยเสียงปรบมือแสดงว่านี่เป็นแค่ เรียกน้ำย่อยเฉยๆนะคะวันนี้เรามาพบกับในรายการสำราญนาฏกรรมซึ่งในปีนี้เนี่ยศูนย์สิทธิศิลป์ธนาคารกรุงเทพได้จัดการแสดงแบ่งเป็น4ช่วงแบ่งเป็น4ภาคนะคะมีเมื่อเสาร์ที่ 4 มกราคมจะเป็นร้อยรถพื้นบ้านได้รับเกียรติจากคุณแม่ขวัญจิตศรีประจันมาประเดิมให้กับในปี 2557 และวันนี้สำราญนาฏกรรมเราได้รับเกียรติจากวิทยาลัยนาฏศิลปนครราชสีมาสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมและ เราจะมีร้อยรถพื้นบ้านสำราญนาฏกรรมชื่นฉ่ำสำเนียงไทยแล้วก็เลิศวิไลวัฒนธรรมใน4ภาคนี้ก็จะวนเวียนมาให้ความบันเทิงแก่ท่านผู้ชมนอกจากความบันเทิงแล้วเนี่ยนะคะศูนย์สิทธิศิลป์ธนาคารกรุงเทพยังมุ่งที่จะให้ความรู้กลับไปเนี่ยเราจะได้มีความรู้กลับไปว่าในแต่ละคณะที่มานั้นเขามีอะไรมานำเสนอบ้างวันนี้จะไม่พบก็ไม่ได้นะคะต้องขอเรียนเชิญอาจารย์พงศกรทิพยสุขศรีท่านเป็นรองผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมาค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีท่านพิธีกรคนสวยนะครับ
โอ้
แล้วก็ขอสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ในวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ท่านทราบไหมคะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกของวิทยาลัยนาฏศิลป์เอาเป็นโคราชแล้วกันได้ไหมคะอาจารย์
ได้ครับได้ครับ
เป็นวิทยาลัยศิลป์โคราชมาครั้งแรกของศูนย์สิทธิศิลป์ธนาคารกรุงเทพ
ใช่ครับ เพราะว่านาฏศิลป์โคราชเราเนี่ยเกิดมา เปิดก่อตั้งมาเนี่ยก็ประมาณสัก 20 ปีได้ครับคุณแนนครับ
ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสครั้งแรกในครั้งนี้ที่เราได้มายืนบนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้ข้องธนาคารกรุงเทพนะครับ
โอ ค่ะ ได้รับเกียรติอย่างยิ่งค่ะ
ก็ยินดีนะครับวันนี้ครับ
ค่ะแล้วก็เด็กๆเนี่ยในปัจจุบันนี้เขาเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
เด็กๆของเราเราเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นม.1
ค่ะ
จนถึงปริญญาตรีปีที่
ค่ะ
5 นะครับ คือจบออกไปเนี่ยเราสามารถออกไปเป็นครูได้เลย
ค่ะ
เราเรียนสายอาชีพครู มีอยู่ 2 หลักสูตรก็คือหลักสูตรของนาฏศิลป์กับหลักสูตรของดุริยางคศิลป์ครับ
ค่ะ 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 ก็เท่ากับว่าตอนนี้เด็กเยอะไหมคะในสังกัด
ตอนนี้เด็กของเราก็อยู่ประมาณ 400 เกือบ 500 คนครับ
คือนอกจากการแสดงที่เป็นมาตรฐานแล้ว
ใช่ครับ
เราก็ยังเน้นการแสดงที่เป็นพื้นบ้านด้วย
พื้นบ้านอีสานใช่
พื้นบ้านอีสานของโคราชเนี่ยเราจะเน้นตรงเป็นอะไรคะอย่างเช่นถ้าเกิดสุพรรณเนี่ยเขาก็จะเป็นพวกเพลงฉ่อยเพลงเรืออีแซลหรืออะไรอย่างนี้
ครับในส่วนของโคราชเองเราก็จะ ทำให้เห็นในส่วนของอัตลักษณ์ของโคราชนะครับ
ค่ะ
ก็คือวัฒนธรรมของโคราช โคราชเนี่ยเป็นเมืองหน้าด่าน
อืม
ประตูสู่อีสาน
ค่ะ
ซึ่งวัฒนธรรมของโคราชก็จะไม่เหมือนร้อยเอ็ดหรือไม่เหมือนกาฬสินธุ์
ค่ะ
นะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยโคราชเนี่ยเราจะได้รับวัฒนธรรมของภาคกลางเข้าไป ตั้งแต่การตั้งเมืองแล้วครับคุณแนน
อืม
ในการตั้งเมืองเนี่ยคนที่วางผังเมืองของโคราชเนี่ยก็คือ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชให้ช่างฝรั่ง
ค่ะ
มาวาดผังเมืองให้เราจะได้รับวัฒนธรรมของ
อ๋อ อ๋อ
อยุธยาเนี่ย
เข้ามาด้วย
เข้ามานะครับในส่วนของตัวเมือง
ค่ะ
แล้วเราก็จะได้รับผสมผสานจากในส่วนของอีสานตอนบนก็คือร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ต่างๆเราก็จะได้รับวัฒนธรรม
ค่ะ
ภาษาพูดเข้ามาด้วยแล้วก็ในส่วนของวัฒนธรรมอีสานตอนล่างของเราสุรินทร์ศรีสะเกษชัยภูมิซึ่งเป็นวัฒนธรรมของเขมรเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ได้รับเอาเข้ามาผสมในตัวเป็นตัวตนของเรา
อ๋อ ค่ะ
ภาษาพูดก็เป็นภาษาที่ไม่เหมือนใคร
ใช่
ในประเทศนะครับไม่เหมือนใครในโลก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีเพลงซึ่งเรียกว่าเพลงโคราชเป็นเพลงที่เฉพาะของเราอีกนะครับซึ่งจะไม่เหมือนกับเพลงอื่นๆอย่างหมอลำเขาก็ไม่บอกว่าหมอลำจังหวัดไหนแต่ว่าถ้ามาโคราชก็จะต้องมาฟังเพลงโคราช
อ่า ค่ะ ค่ะ อื
นะครับซึ่งเป็นเพลงที่เป็นเอกลักษณ์บ่งบอกชาติพันธุ์ของเรา
ม ค่ะ โอ้นี่เรียกกันว่ามีตำนานมายาวนานซึ่ง
ครับ ใช่ครับ
เหมือนกับว่าโคราชนี่เป็นศูนย์กลางนะ
ใช่ครับ
ในการที่จะรับจากทางภาคกลางมาแล้วก็รับจากทางอีสาน
ใช่
มาอีกทีหนึ่ง
ครับเขาจะเรียกเราว่าไทยเดิม
ไทยเดิม
ใช่
โอ้
เพราะว่าภาษาก็จะเป็น เอกลักษณ์
ค่ะ
ไปไหน กินเผาไหม
อ่าจะไม่เหมือนกับอีสานแถว
นี่อย่างนี้
จังหวัดอื่นๆอุบลอุดรหรืออะไรเงี้ยภาษาก็จะต่างกันเลย
อ๋อไม่เหมือนครับจะต่างกัน
ก็คือจะมีความเป็นภาคกลางเนี่ยอยู่ด้วย
ผสมเข้าไปด้วยนะครับใช่
ผสมอยู่ด้วยวันนี้อยากจะเรียนอาจารย์ว่าจริงๆเนี่ยวันนี้ผู้ชม
ครับ
จองมาเพียบเลยนะแต่ว่ามาวันนี้ดิฉันเชื่อว่าต้องขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆปรบมือให้ท่านผู้ชมนิดนึงเพราะว่าท่านฝ่า
ครับ
เหตุการณ์บ้านเมืองนะตอนนี้จะไม่ชมพวกเราเพราะดิฉันก็รู้สึกใจไม่ดีแต่ว่าการทำงานของศูนย์สังคีตศิลป์ธนาคารกรุงเทพเนี่ยก็ต้องเดินหน้าต่อไปและวิทยาลัยนาฏศิลป์โคราชเนี่ยเขาก็เต็มที่สำหรับ
ครับ เต็มที่ครับวันนี้
มาเพราะว่าถัดจากวันนี้แล้วจะไม่ว่างแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะเขายินดีที่จะมอบความสุขให้กับท่านผู้ชม
ครับ
เราแบ่งวันนี้เป็น3ช่วง
ครับ
ช่วงแรกเนี่ยเราใช้ชื่อว่าตำนานบุญบั้งไฟ
ใช่
เป็นยังไงคะอาจารย์ตำนานบุญบั้งไฟ
ลักษณะของตำนานบุญบั้งไฟเนี่ยเราจะจำลองประเพณีหนึ่งก็คือประเพณีบุญบั้งไฟ
ค่ะ
คือเขาจะทำการทำพิธี แห่บั้งไฟมาแล้วก็จะจุดขึ้นไปบนฟ้าเพื่อบอกพญาแถนคุณแนนรู้จักพญาแถนไหมครับ
ค่ะ พญาแถนเคยได้ยินค่ะ
พญาแถนหรือแถนเนี่ยก็คือเทพหรือเทวดาที่อยู่บนท้องฟ้า
ค่ะ
ให้ท่านรับรู้ว่าต่อไปนี้เนี่ย จะถึงเทศกาลทำนาแล้วนะ ก็คือจุดบั้งไฟขึ้นไปให้ท่านรับรู้และท่านก็จะ โปรยฝนลงมาให้เกษตรกรได้ทำนา
ค่ะ อ๋อขอฝนใช่ไหมคะ
นะครับใช่มันจะประกอบไปด้วย2ชุดคือฟ้อนกลองตุ้มกับ
อืม ค่ะ
ฟ้อนบั้งไฟนะครับฟ้อนกลองตุ้มเนี่ยเราจะใช้ผู้ชายแสดงเอกลักษณ์ของการแต่งกายก็จะสวยสดงดงามนะครับตามแบบของอีสาน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ชาวอีสานชายชาวอีสานจะนุ่งผ้าสโลงเป็นสัญลักษณ์
นุ่งผ้าสรงค่ะ
แล้วก็จะมีเล็บ เล็บยาวๆ
เล็บ ผู้ชายใส่เล็บด้วย
ใช่ใส่เล็บแล้วก็จะใส่แว่นตานะครับจะใส่แว่นตากันแดด
อ่า ค่ะ เพื่อ
เพื่อให้มันเหมือนกับ ฟ้าขมุกขมัวแล้วฝนจะตกลงมา
อ๋อ
แล้วในตัวเขาเนี่ยเขาจะประดับ ลักษณะของสัญลักษณ์เป็นกบมีเสียงกบมีเสียงเขียด
ค่ะ อ๋อ
มีเสียงอึ่ง
ให้คล้ายๆกับบรรยากาศฝนกำลังจะตกแล้ว
ใช่บรรยากาศที่กบร้องเนี่ยคือฝนจะตกลงมาเพื่อที่จะมีฝนลงมาเพื่อที่จะประกอบการทำนาได้
อืม ค่ะ อืม
ผู้หญิงก็จะเซิ้งนะครับ
ค่ะ
ในการลักษณะของเซิ้งเนี่ย ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะสงสัยทำไมอีสานเขาถึงเซิ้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 งอีสานอะไรประมาณนั้น
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วคำว่าเซิ้งเนี่ยมันจะประกอบกับการขบวนแห่ออกมาจะมีกาบเซิ้ง
กาบเซิง
กาบเซิ้งก็คือลักษณะคำกลอนที่จะต้องร้องไปในขบวนแห่
อ๋อ ค่ะ
กาบเซิ้งบั้งไฟก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับการแห่บั้งไฟกาบเซิ้งนางแมว
ค่ะ อ่า
ก็จะขอฝนเหมือนกันก็จะมีขบวนการในการร้องกาบตรงนั้นออกมา
ค่ะ อืม เนื้อร้องต่างกันตามงานที่จะต้อง
ใช่เนื้อร้องต่างกัน ใช่
โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยเนื้อร้องของที่เป็นกาบเนี่ยเป็นเนื้อหาเป็นยังไงคะ
ใช่ครับ เนื้อหาของเราก็จะเทิดจะไม่เอาในการแห่บั้งไฟแต่เราจะเป็นกาบเซิ้งถวายพระพร
อ๋อ
นะครับสมเด็จ พระเจ้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นกาบเฉลิมพระเกียรติ
ใช่เป็นการเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านนะครับ
ถวายพระพร ค่ะ
ในส่วนที่สอง
ช่วงหนึ่งนะมีการ
ครับมีการแสดงอยู่สองชุดครับ
แสดงสองชุดเพราะฉะนั้นตอนนี้เราให้ท่านผู้ชมพบกับการแสดงในช่วงที่หนึ่งขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมาค่ะในช่วงที่หนึ่งตำนานบุญบั้งไฟค่ะ
ใช่ ครับ